สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการของเราค่ะกับช่องของเรา twitty chicky kaii นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาในหัวข้อที่แบบ ผิวหน้า สิวลดลงนะคะทำยังไงมีวิธีการยังไงนะคะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะคะว่าเป็นคนที่แบบแต่งหน้าแต่งหน้าเยอะอยู่นะคะเพราะว่าใช้รองพื้นนะคะทุกวันแล้วก็ใช้แป้งด้วยนะคะ รองพื้นที่ใช้ก็คือใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็น Maybelline Fit Me นะคะตัวนี้ก็สบายผิวนะคะไม่อุดตันนะคะแล้วก็บางเบาด้วยนะคะโอเค มาพูดถึงขั้นตอนการล้างหน้านะคะคือกลับกลับบ้านมานะคะแล้วก็ ไปที่ห้องน้ำนะคะแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าอะไรก็ได้นะคะ ล้างสักสองรอบนะคะคือล้างหน้าออกหมดเลยนะคะ ล้างด้วยโฟมนะคะตอนนี้โฟมที่ใช้ก็ ใช้เป็นของเซนกะนะคะเซนกะสีขาวแล้วก็เป็น Beauty Buffet นะคะที่เป็นอ๋อ เป็นสูตรน้ำนมนะคะตัวนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ ล้างหน้าสักสองรอบนะคะ <coughs> ล้างด้วยโฟมล้างหน้านะสองรอบคือล้างหมดเลยตาปากอะไรก็ถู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 มันก็จะเป็นฟองนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็มาเช็ดหน้านะคะด้วย ด้วยแบบ cleansing water นะคะแบบไหนก็ได้นะคะแต่ ตัวนี้ดิฉันใช้เป็นตัวนี้นะคะ ร้อยกว่าบาทนะคะได้เยอะมากๆเลยนะคะเช็ดกับ สำลีนะคะสำลีใช้ของรถพยาบาลนะคะ เอ่อแล้วก็เช็ด สัก รอบสองรอบนะคะและจากนั้นก็เช็ดด้วย ตัวนี้ต่อนะคะเป็นของคาแรงนะคะ ก็ใช้คู่กับสำลีเหมือนกันนะคะก็เช็ดรอบหนึ่งนะคะ โอเคหลังจากนั้นนะคะ เราก็รอให้หน้ามันแบบเสร็จตัวนะคะก็เช็ดด้วย ตัวนี้ค่ะ MamyPoko นะคะเป็นผ้าเปียก ที่มีส่วนผสมของน้ำแร่นะคะตัวนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทได้เยอะมากได้ประมาณแปดสิบแผ่นนะคะ แค่นี้เองค่ะผิวหน้าก็จะแบบลดการอุดตันของสิวนะคะทำให้แบบหน้าดูแบบ สิวลดลงอ่ะแต่ก่อนเนี่ยสิวเยอะมากๆเลยนะคะตรงเนี้ยพอเปลี่ยนวิธีการล้างหน้าก็แบบ ทำให้สิวแบบลดลงหน้าดูแบบ เอ่อ ใสขึ้นนะคะไม่เป็นสิวนะคะลดการอุดตันนะคะเพื่อนๆที่ เป็นสิวนะคะก็ลองล้างหน้าแบบเราดูนะคะเผื่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะก็ มีเคล็ดลับดีๆก็จะมาฝากกันนะคะก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็จะมาพบกันในคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย